นะครับ step มันจะเหมือนเดิมกับทำผนังนะ แต่ว่ามันจะเป็นแนวราบแค่นั้นเองนะครับ คุณก็จะเห็นตัวที่ default ขึ้นมาให้นะครับ เป็นพื้นขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ กดดู view นะ มันก็จะเป็นพื้นแบบนี้ ให้เรานะครับ ทีนี้เราจะทำตัว พื้นนะครับ ที่ finishing ที่มี finishing นะครับ เป็น กระเบื้องนะครับ ให้นักศึกษากดคลิกตัวพื้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ edit type นะ แล้วก็เป็น duplicate นะครับ กด duplicate นะครับ เปลี่ยนชื่อนะ ครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ทีนี้ เหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าไป แก้ไข พารามิเตอร์นะครับ structure โดยเข้าไปในคอลัมน์ value นะครับ edit คุณก็จะเห็นหน้าตาเหมือนเดิมใช่ไหม นะครับ เหมือนกับตัวผนังเลย โอเคนะครับ ทีนี้ ให้นักศึกษาคลิกแล้วก็ insert เข้าไปนะครับ แล้วก็ up ใช้คำสั่ง up นะครับ insert ใช้คำสั่ง down ตัวนี้ก็จะเป็นตัว structure นะครับ แล้ว ตัว ด้านบนนี้จะเป็นตัว finish โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใช้ finish 2 ก็ได้ โอเค อ๋อ โทษทีมันมีแค่ผิวด้านบนนะ อาจารย์ลบก่อนปุ๊บ ผิวด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นพื้นนะครับ แล้วก็ให้เราคลิก structure ตัวนี้ นะครับ เข้าไปเป็นตัว คอนกรีตนะ Asset ตัวนี้ดีกว่า เจอก่อน เป็นคอนกรีตนะครับ เราก็ เลือกเอาคอนกรีต เอาคอนกรีตตัว นี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆ โอเค เข้ายัง เข้าแล้วนะ ตัวนี้จะซอสเป็นคอนกรีตไหม โอเค ถ้ายังไม่เข้าเราคลิก ตัว material นะครับ duplicate นะ เป็นคอนกรีต แล้วก็ enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วให้เราเข้าไปใน asset นะครับ เข้าไปพิมพ์ คำว่า พิมพ์คำว่า concrete นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมานะครับ หาคอนกรีต แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ละเป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ แล้วก็ apply โอเค ถ้ามันขึ้นมามันจะเป็น เท่านี้นะครับ ทีนี้กำหนดความหนาที่ 15 เซนนะครับ สังเกตนะครับ เขาจะติ๊กไว้เสมอว่าให้เป็น structure material นะครับ เป็น structure material ตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้ finish นะครับ จัดเป็น priority 2 นะครับ finish 1เป็นตัวนี้นะ แล้วก็ให้ความหนาเป็น 5 เซนนะครับ เป็น 50 มิล แล้วในตัว column material ให้เราไปปรับนะครับ ให้พื้นผิวเป็นตัวจริงๆทำอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวอาจารย์ทำอีกชั้นหนึ่งดีกว่า เพื่อให้มันชัดเจนนะครับทำอีกชั้นหนึ่งก็ insert ตัวนี้จะเป็นตัว substrate แล้วกันเป็น 2 ตัวนี้ให้เป็น 3 ตัวนี้เป็น cement เหมือนเดิมนะคอนกรีตอ๋อเดี๋ยวอาจารย์ลืมเปลี่ยนตัวนี้นะ เป็น cement mortar mortar cement enter นะครับ แล้วเราก็ไปหาคอนกรีตในตัวนี้ เพื่อให้พื้นผิวมันเหมือนกันนะครับ เอาสักตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ได้ไหม concrete type โอเค มาแล้วนะครับ เป็น concrete type ตัวนี้นะอ๋อมันยังเห็นเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนใหม่ก่อนนะ เป็นคอนกรีต หาให้มันเหมือน cement mortar นะครับ เลื่อนดูเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้ โอเค ไปแล้วนะ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ duplicate เหมือนเดิม เป็นกระเบื้องนะ enter แล้วไปหากระเบื้องตัวนี้นะครับ ใช้กระเบื้องนะครับ เลือกเป็นเซรามิก เอาสักสี cotto นี้ก็ได้อ่ะ เอา terracotto ตัวนี้นะครับ double click เข้าแล้วนะครับ มันจะเข้าตัวนี้นะ terracotto ตัวนี้ แล้วก็ apply โอเคก่อนนะครับ ทีนี้ตัวนี้เป็น type เปลี่ยนนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัว concrete mortar เปลี่ยนอีกสักหน่อยก่อน มันยังมีลายอยู่ คอนกรีตนะ เอาตัวนี้ ไปละ โอเค ได้แล้วนะครับ คลิก apply โอเค เป็น cement mortar เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ปรับตัวนี้เป็นความหนาเซนหนึ่งนะครับ 10 มิล อันนี้ความหนา 4 เซน แล้วก็ของโครงสร้างก็จะเป็น 15 เซนนะครับ คลิก เห็นไหมครับ มันจะเป็นชั้นแบบนี้ละ ต่างกันนะครับ texture เห็นไหมครับ ต่างกัน ตัวนี้จะเป็นโครงสร้าง ถัดไปก็จะเป็นปูนทราย cement mortar ถัดไปนะครับ เห็นระดับความสำคัญของมันนะครับ ถัดไปก็จะเป็นแผ่นกระเบื้องปูพื้น โอเคนะครับ เมื่อเราปรับค่าได้ตามต้องการแล้วนะครับ ให้เราคลิกโอเคนะครับแอปก่อนหน้านั้น เราจะต้องกำหนดฟังก์ชันของมันก่อนว่าให้เป็นข้างในหรือข้างนอกนะครับ ก็จะมี interior กับ exterior อันนี้อาจารย์ไม่ปรับเนาะแล้วทีนี้ก็ใส่พื้นนะครับเป็น F1 นะครับ เป็น type mark นะ ปรับ type mark นะครับ แล้วก็ apply โอเค ให้เราคลิกตัว texture เห็นไหมครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ได้พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ realistic ก็ได้ แต่มันจะช้านิดนึงนะ เราได้พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดความกว้างของพื้นนะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ วัดดูนะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็วัดดู เขาจะทำไว้ 4 เมตรนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ เพื่อที่จะวัดง่ายนะ ก็อะไรเขาจะทำไว้ 4 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ เห็นไหมครับ 4 เมตรคูณ 4 เมตรนะ เราจะใส่หรือไม่ใส่ในตัว dimension ก็ได้นะครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็กด save ได้เลยนะ ก็จะเป็นอันสิ้นสุดในการทำตัวพื้น เห็นไหมครับ เป็น step เดิมนะ